ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Sushi กันนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Sushi กันนะครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ใน map
ติดบักเหรอ
<laughs>
คุณเล่นแล้วก็หิวสิเนี่ย
ก็ วันนี้มีอัปเดตใหม่ครับ
<laughs>
มีอัปเดตห้องน้ำแล้วก็มีอัปเดตบะหมี่ด้วย
โอเค เดี๋ยวนะ
มีราเมงแล้ว
อันนี้คือเล่นเกมยังไงอ่ะ หมุนเหรอ สปิน คุณเล่นหรือยัง
ไม่เคยเล่นอันนี้ครับ
แล้วจะหยุดเองไหมเนี่ย เฮ้ย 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 โอ้โห ได้รางวัล ได้รางวัล โอ้โห
บิสกิต
อร่อย เฮ้ย ได้อีกไหม ไม่ได้ละ เย้
น่าจะได้แต่ละวัน
เป็นแบบที่เล่นแล้วหิว อุ้ย ประตูอัตโนมัติด้วย สมจริงมาก เล่นอะไรดีครับ อ๋อ คุณจะปั่นเหรอ
<laughs>
ได้รางวัลเหมือนกัน เอ้ย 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 หยุด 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 <laughs> แล้วกัน เฮ้ย ยังไปต่อเหรอ คุณหมุนต่อได้ไหม
อะไร
เฮ้ย หยุดสิ เฮ้ย
ทำไมมันไม่หยุด
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 จะได้แล้ว จะได้แล้ว เฮ้ย ก็ยังดีก็ดี เฮ้ย มันไม่หยุดอ่ะ
ไม่รู้อะ
หยุดไง หยุดสิ หยุด หยุด
ติดบั๊ก
เอ้ย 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 หยุดสิ หยุด หยุด เดี๋ยวก็หยุดแล้ววะ
หยุดหยุดหยุด
เย้ อ้าว
หยุด
แล้วคุณได้รางวัลไปหรือยังเมื่อกี้
โอ้ยไม่ได้รางวัลเลย
ได้รางวัล อะไรอ่ะ
แพ้
ได้อยู่นี่ไง 100ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับผมได้ลูส
อ่ะโถ่ เอามืดพอดี อุ้ย ข้าง แล้วนี่ร้านอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ร้านอื่นเข้าได้ไหมอ่ะ สวัสดีครับ มีอะไรกินบ้างครับ เอ้ย กินนอกร้านก็ได้เหรอ เอ๊ะ ผมไม่มีตังค์นะ
เราจะต้องใช้ Sushi เพื่อไปซื้อนี้ครับ
นะครับ ออกตรงไหนเนี่ย exit ขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีร้านชุดญี่ปุ่นด้วย โอ้ยผมไม่มีตังค์เลย
<laughs> หนู
ทำไงดี เดี๋ยวนะอุ้ยมันแมปใหญ่นะเนี่ยคุณ อุ้ยสวยด้วยอ่ะ
เอาแต่มากินในร้านก่อน
เมืองญี่ปุ่นโอ้โห มีแบบไทยอย่างนี้ไหมครับ ร้านอาหารไทย
มีร้านอาหารไทยในแมป ไทยในแมปไทยแลนด์ครับ คือร้านอาหารไทยในแมปนั้นเนี่ยมีป้าย KFC แล้วก็ไม่มีทางเข้า
โอ้โห ทำดีมากอันนี้โอ้มีปลาด้วย ผมชอบดูปลา ไหนไหนไปไหนต่อครับ
คุณสามารถออเดอร์ตรงนี้ได้ครับ
นั่งเลยไหมครับ
นั่งได้ครับ
อะไรน่ากินบ้างครับ
เดี๋ยวผมจะสั่งเอง
โอเค
นี่คือเมนูแนะนำ
เป็นสายพานด้วย Thanks for waiting อันนี้พนักงานหรือว่าคนแสดงไอ้คนเล่น
คนเล่นครับ
เอาเหรอ
เราเล่นน่ะคนพนักงาน
เอาเหรอ ผมถือตะเกียบรอแล้วเนี่ย โอ้ได้แล้ว คุณกินก่อน กินยังไงอ่ะ
ขอผมวางของก่อน
โอเค
เสร็จแล้ว
กินไงครับ
กดคลิกที่ Sushi เลยครับ
ผมจะกินแล้วโอ้โหอร่อยจังเลยครับ ไหนคุณกินสิอร่อยไหม
ผมจะกินใส่ซอสด้วย
ไหนทำไงใส่ซอส
คลิกที่ซอส
คลิก แล้วไงต่อนานๆ
ไม่ใช่คลิกนานๆครับคลิกแล้วมันจะขึ้นข้างบน ตอนนี้ใช้แล้ว
อ๋อ นึกว่าจะเทขวดได้
นี่ใช่ซอสโชยุไหม
ใช่ครับโซยุ
โอเค โชยุ
โชยุหรือโซยุอ้าวนี่ไง อร่อยจริงๆ ที่เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย ซอยซอส ก็คือเป็นทำจากถั่วเหลืองใช่ไหม
อืม
อร่อย
กินน้ำก่อน
ดีจริง
หิวน้ำ
ทำไมผมไม่มีน้ำอ่ะ เอาน้ำมาจากไหนครับ
อยู่ตรงนี้ครับ ขวดน้ำอยู่
อ๋อ
ข้างๆคุณเลย จะต้องถือกระเกียบกินน้ำ
เอ้า ไงงั้น ใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องซื้อเอง
ขอขยับกล้องก่อน โอเคคุณเอาน้ำมาแหละ
อ๋อ
ฉันจะเก็บกินน้ำ
Water
คลิก อ้าว
เป็นไรติดบั๊กเหรอ
What
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้แหละ
น้ำล่องหนเหรอ สดชื่นจัง อะไรเนี่ยวาซาบิเหรอมันต้องเผ็ดแน่ๆ น้ำหมดแก้วไหมโอ้หมดจริง กินต่อ ขอกินหน่อยนะครับ จิ้มโชยุโซยุโชยุโซยุ <laughs>
โซยุแล้วกัน
อร่อย
ผมมีบะหมี่
ไหน โอ้โห
มีอัปเดตใหม่มีบะหมี่นะครับ
สุดยอดแบ่งมั่งจิครับ
หมดแหละ แบบนี้แจกของกันไม่ได้ครับ แบ่งไม่ได้
เหรอ เออ อื้อหือน่ากินจริง
สปาเกตตี้ <laughs> ยืดเหมือนสปาเกตตี้เลย
อือฮึ คุณไปเห็นแบบนี้จากไหนครับเนี่ย
เห็นแตงฟอชิ่งเล่นครับ
อือหือ อันนี้คืออะไร
<laughs> ของเต็ม อมวานิลา
อืม น่ากินจริง
เดี๋ยวผมไป
กินไงนะ กินไงนะครับ Can't press here ต้องจิ้มให้ถูกเหรอ
จะต้องจิ้มที่โต๊ะครับ
อ่า
แล้วก็ใช้
ตะเกียบไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> อะไรกันเนี่ย ตะเกียบกลายเป็นช้อน อร่อย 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 ขอบคุณครับคุณจะไปไหนครับเนี่ย
ผมจะไป ซื้อ บะหมี่เพิ่ม
ไหนตรงไหน
ไปในร้านนี้ครับ เสียงดังเหลือเกิน
<laughs> อ๋ออิริชามาเซ
<laughs>
ยินดีต้อนรับไง
ใช่ครับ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 
ภาษาญี่ปุ่น
ใช่ใช่เลย คำว่ายินดีต้อนรับเลยครับแต่ <laughs> แค่อ่านแต่แค่พูดตลกตลกเฉย
<laughs> ไหนบะหมี่
ๆ <laughs> คุณเดินมั่วบะหมี่มันต้องอยู่ตรงนี้ ซื้อได้เลย
อืม
คุณมี85คุณสามารถซื้อได้4ชิ้น ได้ซื้อได้4กล่อง
เอากล่องหนึ่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตังค์หมดเฮ้ย เดี๋ยวตังค์หมดโอ้เอาไปขายได้ไหมขายคุณได้ไหม
<laughs> บายบาย ขายไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ผมกินแต่บะหมี่นะ
แต่ Roblox มันเปลี่ยน UI ใหม่แล้ว อยู่ตรงถ้ามาเปรียบเทียบของคุณกับของผมเนี่ย มันต่างกันเลยครับ
อืมยังไงเท่กว่านะ
โอ้ account ของคุณนะจ๊ะยังไม่มา
อืม
ผมชอบอันเดิมแล้วเพราะว่าผมชินอันเนี้ย
คุณเห็นหน้า ตัวเองด้วย
<laughs> Roblox เขาเปลี่ยน UI ใหม่แล้วครับ แต่ account ของคุณน่าจะยังไม่เปลี่ยน
อาริกาโต ไปแหละ
<laughs>
ไปสำรวจพื้นที่กันไหมมันสวยมากเลยนะ
ไปสำรวจสวนโน้นครับ
มาแล้ว โอ้ไปไม่ได้อะ อพาร์ตเมนต์ เฮ้ยมีที่พักด้วยเหรอ
มีอัปเดตใหม่ครับ มีสถานที่ใหม่เต็มเลย
เดี๋ยวนะ view detail โอ้ต้องจ่ายค่าเช่า ขึ้นไปดูก่อนได้ไหม ไปชั้น3แล้วกัน <laughs> ต้องเช่า ขอดูวิวหน่อยได้ไหม อู้ฟูจิยาม่าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ โอ้โหเจ๋งมาก ล็อบบี้ ลิฟต์เร็วมาก
มาที่สวนไหมครับ
ไปครับ ตรงไหนนะลืม
ตรงนู้นครับ
ไปญี่ปุ่น
แต่ที่นี่ก็เป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อ้าว
ทำไมมืดแล้วอ่ะ เมื่อกี้ยังสว่าง โอ้ เห็นดาวสวยจัง
เพราะว่ากลางคืนแล้ว
อุ๊ยลงน้ำได้
ประเทศญี่ปุ่น พระอาทิตย์ขึ้น ก่อนเพื่อน
นั่ง อันนี้ร้านอะไรอ่ะ
เป็นปิกนิกครับ
ออเดอร์อ๋อ สั่ง Sushi ตรงนี้ก็ได้
ใช่ครับ
ถ้าเรากินนั่งกินบะหมี่ตรงนี้ได้ไหม
<laughs> ได้ครับ กินบะหมี่ได้ทุกที่เลย
ผมจะกินบะหมี่แล้วผมหิว กินนะครับ ซูดซูด โอ้โห มี ซากุระร่วงโรย <laughs> กินได้หลายครั้งอิ่มเลย สุดยอดมาก ทางตันแล้วเหรอ
แต่ผมมี
มืด
ของ แต่ผมมีของจะออเดอร์ครับ
คืออะไร
มันคือทายากิ
เป็นยังไง
นี่ครับมาแล้วครับ ทายากิ
ขนมอันนั้นเปล่า ไอ้น่าที่หนูเคยกินอ่ะเขาเรียกอะไรนะ เรียกอะไรนะ
ทายากิเหรอ
เหรอ
หรือเปล่า
ไม่รู้สิ เราอยู่ญี่ปุ่นจะเจอ Godzilla บุกไหมเนี่ย ไม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
่
นี่ไม่ใช่1954อันนี้คือ
อ๋อ
2023เหตุการณ์ในแมปนี้เกิดขึ้นใน2023
โอเค มันปลอดภัย ทำไมจิ้มกินไม่ได้เนี่ย หรือว่ามันเป็นของคุณผมเลยกินไม่ได้
ไม่รู้สิ
ญี่ปุ่นอ่ะ
<laughs> นั่นมันสำเนียงจีน
อ๋อ สว่างแล้ว คุณ Godzilla คุณชมวิวไปแล้วกันนะ โอ้ บ้านเก่าผมอยู่ที่นี่ โย ซากุระ โอ้ มีต้นหญ้า โอ้ มีหญ้าดูดด้วย เห็นไหม
โอ้ไม
<laughs>
่
หญ้าดูด
<laughs> โอ้
เขาบอกว่า post update ideas on the group wall
ให้สร้างอัปเดตได้ในกลุ่มครับ
ให้อัปเดตอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ให้พิมพ์เอา แต่อย่าทำอัปเดตแบบมั่วๆนะ เดี๋ยวเกมมันจะมั่วไปหมด
บอกอยากได้ Godzilla เพิ่มความตื่นเต้น
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเราตายแน่ ตายแน่ ไม่ได้กิน Sushi อดเลย
ไคจู ไคจูบุกเมือง
<laughs> เปลี่ยนเป็นมีมอทามาแล้วก็มี Godzilla มาสู้แทนแล้วกัน ไม่ต้องมาพังเมือง
เฮ้ย เห็นรากต้นไม้เลย เฮ้ย ผมโดนดูดใต้ดิน
สวนนี้กว้างใหญ่เหลือเกิน
แต่เข้าไม่ได้ ทางตัน
แต่มีสิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับ ตามผมมาเลย
อะไรครับ
ตามผมมา
ข้ามสะพานบ้าง โอ้ย โอ้ย มืดแล้ว
มาเลย ข้างใน มาข้างในร้านครับ
นี่นะครับ ชั้น2เหรอ
ไปชั้น2ครับ
ขอดูปลาแป๊บ
มีอัปเดตใหม่ชั้น2ครับ
โอ้ ปลาสวยจัง
จริงๆชั้น2มีนานแล้วครับ แต่ เดี๋ยวก่อนตามผมมาก่อน
โอเค
จริงๆชั้น2มีนานแล้วครับ แต่ว่า จริงๆชั้น2มีนานแล้วครับ แต่ว่ามีอัปเดตใหม่ที่ชั้น2ครับ ขึ้นมาข้างบนเลยไปทางขวาครับ มีห้องน้ำแล้วครับชั้น2
โย่ โอ้ คุณว่าคล้ายๆกับที่เทอร์มินอลไหม
<laughs> คล้ายๆครับ
ใช่เลย อืม
แต่มีรูปโมนาลิซาด้วย
อืม
แล้วก็มีรูป ปลา
<laughs>
<laughs>
ปลาหน้าตลก อืม เพื่อนผม อันนี้คืออะไรอ่ะ ล้างมือ คืออะไร ซีท ที่นั่งเหรอ นั่งอะไร ตรงเนี้ย หมายถึงว่าห้องน้ำห้องอื่นป่ะมันเข้ามาใช่ไหม
น่าจะเป็นห้องที่ไม่ได้ถูกใช้ มันน่าจะเป็นห้องลับ เราน่าจะต้องหาทาง ทะลุกำแพงให้ได้
อือฮึ
ถึงจะไปตรงนู้นได้ แต่ผมจะพาคุณไปชั้น หลังคาครับ ชั้นหลังคามาอย่างนานแล้วแต่แค่มากินของบนหลังคาเฉย
โอ้จัดสวยจัง
ๆ ไปข้างบน
ดาดฟ้าเหรอ
ใช่ครับดาดฟ้า คือดาดฟ้าเนี่ยถ้าจะเข้าเราจะต้องเข้ากรุ๊ปเท่านั้น
จอยกรุ๊ป
แต่คุณกับผมเข้ากรุ๊ปไปแล้ว
โอ้ร้อนโอ้ โอ้ร้อนโอ้
โอ้
<laughs>
<laughs>
โอ้นั่งชมวิว Sushi เชฟ ตรงนี้มีต้นไม้ มีให้นั่งกินอาหาร ญี่ปุ่นเขาจะมียุงไหม
แบบนี้ไม่มีครับ นี่คือเมืองพูดผิดครับ
<laughs>
นี่คือประเทศโรบ็อกเซีย ญี่ปุ่นอยู่ในโรบ็อกเซียตอนนี้
อืม
ตอนนี้ญี่ปุ่นเป็นเมืองขึ้นของโรบ็อกเซีย
<laughs> โอ้ชมวิวโอ้ สวยงาม Plate clean มีล้างจานด้วยเหรอ เจ๋งมาก ขึ้นไปบนหลังคาได้ อุ๊ตก เดี๋ยวนะ ตกมา แบบนี้ทำดี ไม่เห็นมีคนเล่นเลย
นี่คือเซิร์ฟ VIP ครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ ผมซื้อไปแล้ว
อู้เท่ มี Easter egg อะไรไหมครับ
เออผมยังหาไม่เจอเลยนะครับ
นั่นภูเขาฟูจิยาม่าหรือเปล่า
ไหนเหรอครับ
ภูเขาไฟฟูจิ ยาม่า เห็นภูเขาไม่รู้ภูเขาอะไร
มันไม่มีปล่องครับ
อืม
แล้วก็ไม่มีหิมะข้างบน
โอ้ยตกอีกแล้ว
<laughs> ขยันตกจัง <laughs>
มีอะไรอัปเดตอีกครับ
อืม แต่คุณอยากกินข้าวไหม
อยากกินครับ มีข้าวอะไรครับ
มีข้าวเปล่าๆ แล้วก็ข้าวกับ Sushi ครับ
มันเป็นยังไงครับ
คุณอยากกินแบบไหนล่ะ
ข้าว กับ
ข้าวเฉยๆกับข้าว Sushi
ข้าว
คุณอยากกินอันไหน
ปั้นห่อสาหร่าย โอริ โอ
ข้าวปั้น
กินิ
ห่อสาหร่าย อันไหนดีครับ
อันไหนดีอ่ะ เอา California roll ก็ได้ อืม โอ้ เห็นดวงจันทร์ด้วยกำลังขึ้นเลย
อ๋อแล้ว Sushi แบบโร แล้ว Sushi แบบโรแรกที่ถูกสร้างขึ้นคือ Sushi โรแบบไหนครับ
น่าจะข้าวปั้นห่อสาหร่ายไหมเมื่อกี้โอนิกิริอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ วัฒนธรรมญี่ปุ่นเขากินกันเป็นมาเวลานานมากแล้ว
เออออเดอร์มาแล้วครับ
ไหนครับ
แคลิฟอร์เนียมาแหละ
ไม่เห็นเลย
ข้างล่างครับ
หึ
ไม่ใช่ครับแคลิฟอร์เนียมาแล้ว
อ๋อ ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
แท็บ โอ้ชอบ โอ้กินกันเถอะครับ อร่อยจัง
<laughs>
อะไรชิ้นหนึ่งคุณกินสิครับ
อ๋ออันนั้นคือโลแรกของญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย
หึ น่าจะใช่ไหม มันเรียบง่ายดีทำง่ายด้วย กินเลยครับ อืม เห็นมีทำความสะอาดด้วย ล้างจาน ใช้ไม่ได้นะ
โอนิกิริคือชื่อแบบโลแรกของญี่ปุ่นใช่ไหม
ผมเดานะ <laughs> ข้าวปั้นห่อสาหร่าย
นี่เหรอ เนี่ยผมสั่งโอนิกิริแหละ
เนี่ย ใช่ใช่คือข้าวปั้นห่อสาหร่าย มัน basic สุดไงก็มีข้าวกับสาหร่าย
แล้วถ้าเป็นโลแบบ เป็นปลาอยู่ข้างใน เนี่ยคือโลแบบไหนครับ
มันก็มีหลายชื่อน่ะ เมื่อกี้นี่ แล้วแต่จริงๆมันมี นะก็ที่คนไทยนิยมกินก็แคลิฟอร์เนียโรลนะ ไม่รู้เขาใส่อะไรบ้าง
อ๋อแล้วแบบไหนที่เป็น สาหร่ายอยู่ข้างนอกข้างในเป็นข้าวแล้วก็ตรงกลางสุดเป็นปลาเนี่ยแบบคือโลแบบไหน
น่าจะแคลิฟอร์เนียนั่นแหละมั้ง เพราะว่าเคยเห็นที่เรากินกันก็ เป็น มีสาหร่ายข้างในมีปูอัด
<laughs>
โอ้ มุมนี้สวย เห็น ดอกซากุระด้วย อ้าวเป็นไรอ่ะ
ผมตาย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ผมโดนกัมมันตภาพรังสีของจากกอดซิลล่า
ไม่ก็ซิล่าจะบุกแล้วเหรอ
ใช่ครับกัมมันตภาพรังสีมันมาที่นี่แล้วผมก็เลยตาย
อย่าเลย อย่าเลยใครมาเนี่ย Excuse me เมื่อกี้ใครมา
คนสั่งครับ
อ๋อไม่ค่ะ
น่าจะ excuse me please please go to bunker
กินข้าวปั้นห่อสาหร่าย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกินก็อดซิลล่าบุกแล้วคุณจำไม่ได้หรอว่า
เอาผมกินแล้ว ทำไง
จำไม่ได้หรอว่า ผมตายแล้ว
ทำไงดี
ดี
เดี๋ยวเราจะเจอคอซิล่าไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับนี่แหละผมตายแล้ว
ไม
เร็ว่เร็ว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 
ไม่
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไม่
นี่แหละ
อืม
หนีไปห้องใต้ดินก่อน Godzilla มา
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปแวะแวะ
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย